สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้เจอกับพี่ ladda อีกแล้วค่ะมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะสิไปเก็บกระเทียมป่ามาเก็บไว้ถ้ากินค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันสิแก่แล้วจ้ะเก็บไว้ทีนี้เฮาก็เอาสะสมไว้แล้วก็มาถนอมอาหารไว้เนาะค่ะเนาะชีวิตเมียฝรั่งค่ะ พี่ ladda ค่ะอ่าต้องดำเนินต่อไปเนาะจ้ะเนาะมาเก็บกระเทียมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆหมู่ข่อยว่าเขาเจ้าเก็บไว้ท่าข่อยกินแหน่ว่าซั่นว่า เจ้าเก็บไว้ท่าข่อยแหน่ข่อยมาบ่ทันว่าซั่นข่อยอยู่เมืองไทยว่าซั่นเออมึงแหน่สิมาเก็บ มันอยู่ฝั่งพุ่นเด้อมันเก็บบ่ได้เด้อพี่น้องอยู่ฝั่งพุ่นมึงแหน่พุ่นน่ะหมู่เอาหมู่มานำมันน่ะ <laughs> เอาหมู่มานำมาเก็บกระเทียม ไปแช่แข็งไว้กินว่าซั่นมื้อนี้ไปเก็บกระเทียมป่ามาอีกแล้วจ้ะล้างขาวสะอาดเลยที่นี่พี่ ladda สิเอาไปแช่แข็งไว้เนาะจ้ะได้มาหลายคือกันค่ะมื้อนี้เก็บมาสิเอาไปถนอมอาหารแช่ไว้ในช่องแข็งจ้ะเพื่อนๆงามงามยังวะอันมันหวานเลยค่ะในต้นจังสีมันหวานนี่มันหักบ่ได้ซื้อมาแต่เมื่อวานเอามาแต่เมื่อวานนี่มันเหี่ยวแล้วแล้วเบิ่งนะจ๊ะเด้อเราจะทำวิธีถนอมอาหารสองแบบนะคะ แบบนี้เราจะไม่ลวกนะคะ แบบนี้เราจะเอาไปแช่แบบนี้เลยค่ะ เอาไปแช่แข็งสดๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เวลานำมาปรุงอาหาร มันจะได้สดเลยค่ะ เอาละค่ะพี่ ladda ขอขอบคุณนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่จะถนอมอาหารไว้ทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมป่า มันจะขึ้นปีละครั้งนะคะ อันนี้คือต้นกระเทียมที่เก็บมาแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเอามาถนอมอาหารค่ะ มาดูเลยค่ะ เราก็จะเอาต้มลงไปน้ำเดือดเลยนะคะ นี่จ้ะแล้วก็คน เสร็จแล้วตักขึ้น ก็น็อกน้ำเย็นเลยจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการแพ็คไว้เนาะจ้ะ เราจะได้กินเป็นปี อันนี้เป็นแบบวิธีที่เราจะเก็บกระเทียมไว้ได้ทานนานๆค่ะ เก็บถนอมอาหารแบบนี้ก็ได้ผลเหมือนกันค่ะ คุณค่าทางอาหารก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ และพี่ ladda ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่ว่าเราไม่ต้องเอาไปลวกน้ำก่อน พี่ ladda ก็จะเก็บแบบสดๆเลยค่ะ การถนอมอาหารก็ได้ผลทั้งสองแบบนะคะ เก็บแบบสดเลยก็ดีค่ะ พี่ ladda ได้ลองทำทั้งสองแบบแล้วนะคะ มีผลที่ใช้ดีกว่ากันค่ะ แต่พี่ ladda ชอบที่จะเก็บแบบสดมากกว่า เพราะว่าล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นแล้วก็เก็บไปแช่แข็งเลย ง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ถ้าหากชอบใจคลิปนี้ฝากกดชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งติดตามให้พี่ ladda ด้วยนะคะ